เอ็ม ซี ที หน่อยนะคะ ว่าต้องเลือกอย่างไรนะคะ ถึงจะเห็นผลแล้วก็คุ้มค่า
เออ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามที่เจอบ่อย เวลาเราซื้อพวกอาหารเสริมทุกอย่างไม่ใช่แค่ เอ็ม ซีที
ใช่
นะ ทุกอย่างคุณจะรู้สึกว่าไว้วางใจได้ไหมอ่ะ
ใช่
มันเชื่อถือได้ไหม ซื้อไปแล้วเห็นผลจริงปะ
ต้อง
แล้วกินไปแล้วถ้าเกิดอันตรายใครรับผิดชอบ
อืม
ถูกปะอันนี้วันนี้ผมจะมาพูดหลักคลาสสิกเลย
อืม
ที่หลายคนไม่ทราบ ไม่ใช่ว่าเลือกซื้อกันมั่วซั่ว อันนี้ครับ เอ็ม ซี ที ดูยังไงว่าจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเราและใช้งานได้จริง
ใช่ อันนี้สำคัญมากๆ
นะครับ ถูกต้อง เอ็ม ซี ที นะครับมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันคือเป็นแบบ ซี แปด ซี สิบ ซี สิบสอง และใน เอ็ม ซี ที เนี่ยนะครับแบ่งย่อยออกมาเป็น สาม ตัวนี้เนาะเพราะว่ามันเป็น medium สายคาร์บอน คาร์บอนก็คืออ่ะพอแปดก็มีคาร์บอนแค่ แปด ตัวนะครับสาย
ใช่
สิบ ก็มี สิบ ตัว แล้วก็ สิบสอง ตัวถูกไหมดังนั้นอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่ายิ่งสายยาวเท่าไหร่ ระบบการเผาผลาญในร่างกายคุณจะผิดปกติมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันเผาผลาญยาก
ใช่
แต่พอเหลือแค่ แปด ตัว ชัดเจนครับว่าคุณ